สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับครูก๊อฟและ
ครูประทีปค่ะ
ในกิจกรรมคณิตคิดสนุก
คิดสนุก
สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเชื่อมโยงรูปทรงกับสิ่งต่างๆกันนะคะ
เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวมีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้าง
สิ่งของที่มีรูปร่างรูปทรงเหมือนกับรูปทรงวงกลม และภาพสิ่งต่างๆ นั่นก็คือ ลูกบอล ขนมโดนัท กระดุม และนาฬิกาค่ะ มีลักษณะเหมือนรูปร่างรูปทรงวงกลมนะคะ
ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าสิ่งของอะไรบ้างที่มีรูปร่างรูปทรงเหมือนกับรูปทรงสามเหลี่ยม หมวกคริสต์มาส พิซซ่า และแตงโมผ่าซีก ก็มีลักษณะเป็นเหมือนรูปร่างรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆ
นี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะมีอะไรบ้างนะ ที่เหมือนรูปร่างรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส มาดูกันเลยค่ะ กล่องของขวัญ หน้าต่าง และกรอบรูปค่ะ
และสุดท้าย รูปร่างรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า สิ่งที่มีลักษณะเหมือนรูปร่างรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ ซองจดหมาย ประตู ธงชาติไทย และโทรทัศน์ค่ะ
แต่สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราที่มีลักษณะรูปร่างรูปทรง วงกลม
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
และสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
ก็มีมากมายนะคะ เด็กๆลองสังเกตสิ่งของในบ้านดูนะคะ ว่ามีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้างเอ่ย
สำหรับวันนี้ครูก๊อฟและครูทีพขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย